ผมจะเอารถคอกนะผม รถคอก รถคอกเนี่ย ไปวิ่งดินเดี๋ยวไปเทในป่านะครับผู้ชมครับแม่ลูกค้าสั่งในป่าดีซะเหลือเกินนะครับผม เดี๋ยวไปเทในป่าแล้วรถคอกไปเทในป่าจะเป็นยังไงไปดูได้เลยครับผม เขาบอกว่าไอ้หนูเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันต้องเปิดพัดลมอ่ะไม่เปิด เดี๋ยวมันจะดับเอาดิ อ๋อพัดลมมันฝืดอีกโอ้ยตายสิอ๋อมาได้แล้ว อ่ะมาเดี๋ยวเราจะเอารถคอกไปเทในป่านะครับผม มาดูว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับผม ลูกค้าบอกว่าไอ้หนู เอ็งอย่าไปกลางคืน เอ็งไปแดดแรงๆอ่ะเอ็งไปเลย นะ พยายามไปตอนแดดแรงๆ นะผมมันจะได้ไม่ต้องน่ากลัวมากเกินไป <laughs> มันใช่เหรอพี่ทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะพี่เอ้ย โอ้โห พูดซะน่ากลัวเลยขนลุกนะผมขนลุกขนพอง เฮ้ยอันนี้มันอะไรอีคิวซังนี่หว่าอ๋อชินจังไม่ใช่ชินจัง การ์ตูนชินจังนี่หว่าโอ้โหเดี๋ยววันนี้พาไปนะครับผมเนี่ยครับ ชินจังจอมแก่น ใช่ปะชินจัง อ๋อไอหนุ่มชินจังนี่การ์ตูนนะครับผมการ์ตูนสมัยเด็กนะครับคุณผู้ชม น่ารักดีว่ะ ชินจังนะครับผม เป็นรถคอกแล้วนะผมมีแต่คอกไม่มีพ่วงเอ้ยมีอยู่ มีเพลงปะเนี่ยเดี๋ยวลองทดสอบไม่มีนี่หว่าโอ้โหไม่มีเพลงเฉยว่ะ เดี๋ยวแต่ไปครับผมเดี๋ยวลุยกันเลย ลุยกันเลยครับผมลุยกันเลยถอยเลยครับถอยเลย เฮ้ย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 หัวผม เอ้าหัว อ๋อนึกว่าอะไร <laughs> หัวเอียงครับผม หัวมันเอียงครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูดิ โอ้ดูดิ เครื่องอย่างใหญ่นะครับคุณผู้ชม หัวเอียงครับหัวเอียงแม่นึกว่าถอยแล้วหัวมันโยกไงไม่ใช่นะครับผม อ๋อมีไฟใต้ท้องด้วยนะครับนี่มีไฟข้างล่างด้วยนะครับผมอุ้ย ไฟสีม่วงอย่างสวยเลยว่ะแล้วข้างหลังมันติดได้ไงวะเนี่ย สีม่วงอลามงามแท้อะไรตะลึงนะคุณผู้ชม ดีดิ เนี่ยครับ ยงยงยางยางข้างหลังก็มีไฟนะไม่รู้ไฟส่องมาจากไหนนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้โหข้างหลังนี่จะเงียบๆหน่อยนะครับผมนะ เนี่ยครับสุดยอดสุดยอดนะครับผม นี่มันต้องกระโดดกระแดนี่ถังน้ำมันนะครับผมนี่เครื่องยนต์นะครับต้นกำลังนะครับดูไฟดิ โอ้โห อันนี้ชินจังอันนี้ใช่ชินจังนะใช่นะครับผมพวงก็ชินจังจำแก่นนะครับผม หัวชินจังนะครับนี่กระบะคอกเฮ้ยไม่ใช่กระบะคอกรถ10 ล้อคอกนะครับผม คอกเกษตรกรนะครับ นะ เกษตรกรชาวไร่ชาวนา โอ้โหนี่ครับ ลองแต่ดูดิลองแต่ดูดิ แต่เดิมนะครับผม ไป โอ้ดูไฟดิ ดึบดึบ1 2 3มี3 step เลยนะครับ1 2 3 3 step 3หรือ2นี่คือเพลาขับนะครับผมนี่คือเพลาขับโอ้ดูไฟดิ โอ้โห สุดยอดจัดเลยว่ะ นะครับผม โอ้โห เด้ถ้าเราเปิดนี่ก็จะกระพริบว้าดูไฟเบรกซะก่อนดูไฟเบรกซะก่อน ชื่อไฟ LED นะดูไฟถอยดิเอาไฟถอยไม่มี ไฟโอ้ยนี่โดนด้านท้ายนี่โดนบังฝุ่นบังไฟหมดเลยว่ะ โดนจับนะเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> โอ้ไปคุณผู้ชมไปโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเอาอันนี้กันเลยนะครับโอ้รถแรงจังวะ อ๋อรถแรงจังมีมิชลินด้วยนะครับนี่ครับ มิชลินเท่าไหร่4 5ตัวนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่7ตัว7ตัวนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามันต้องแบบบึ้มบัมซัมเบ้สักหน่อยคุณผู้ชมนี่ครับบึ้มบัมซัมเบ้ เดี๋ยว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 เจอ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  เจอเจอ ความเร็วสูงสุด300เลยเหรอเวอร์ไปใช่เหรอ เฮ้ย จบ ไปแล้วครับไปแล้วอีซูนะครับผมอีซูจิก้านะผมจิก้าใช่ไหม ใช่จิก้าปะ มันต้องดูข้างล่างเอามันมีไม่มีเขียนบอกเลยนี่หว่า โอ้ย เข้าป่า เจอเจอเจอนี่โอ้ชอบแต่ไฟนี่แหละเพราะผมครับผม ชอบไฟมากครับผมเฮ้ยแต่ ดูดิ อันนี้ข้างบนนี่เหมือนฟักทองเลยนะผม <laughs> ใช่ปะ เหมือนฟักทองเลยน่ะโอ้โหเดี๋ยวดูดิ เหมือนฟักทองอยู่ว่าข้างบนเนี่ยโอ้เดี๋ยวข้างบนหัวเปล่าๆก็จะเป็นแบบนี้ครับมีแต่ลมด้วยนะครับ ป๊อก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 นะครับผมนี่ครับโอ้โห นี่คือ ไฟนะครับผมไฟตรงหัวนะครับ เด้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 ไปไป นี่ครับพี่หล่อขับโดยพี่หล่อนะครับผมหน้าอีซูซุนะครับนี่ครับ อีซูจีก้านะครับผม อะไรอยู่ด้านข้างนี่วะเนี่ยอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย ไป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 เดี๋ยวเราดินกันดีกว่า ไปครับผมไปครับไปครับลุยกันเลยครับผมเลี้ยวนี่นะครับผมไปเลี้ยวซอยนู้นกันได้ นะครับ ไปเลยครับผมไปละไปละ เจอเจอ นี่ผมเล่นแบบนี้จนเหลือ12 ล้านแล้วหรอเงินน่ะ มันไปใช้อะไรจนหมดวะเนี่ย โอ้ยเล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 ย ขออนุญาตกลับรถนะครับผมจบเจอขออนุญาตกลับรถเลยแล้วกันนะครับผม เจ็บเจ็บเจอเจ็บเจอเจ็บเจ็บ เจ็บ เออเจอ เจ็บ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 เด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  โอ้โหอะไรวะเนี่ย อึ๊บยับนี่ เลยนะครับเลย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  ปุ๊บ เฮ้อเจบเจบเจอเจบเจบไปครับผม สวัสดีครับพี่โกเบโกเบคันนี้ใน19เอ้ย22ก็มีนะครับผม ไปแล้วไปแล้ว SK 140 CR นะครับคันนั้น140 CR นะครับผม อินเตอร์คอลเลอร์เอ้ยเอาโอ้โหอะไรวะผมลืมเอา mod ออกนี่มา อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนในน้ำนะครับผม แล้วมันกระตุกอะไรครับเนี่ย สีม่วงนะครับผม สีม่วง เดี๋ยวนี้วันนี้พาไปเทในป่า ลูกค้าสั่งนะครับผมลูกค้าสั่งแต่ลูกค้าบอกว่าห้ามไปกลางคืนนะ พี่เตือนเองแล้วนะ ลูกค้าบอกพี่เตือนแล้วนะไอ้หนู เตือนแล้วนะเตือนแล้วต้องฟังนะถ้าเตือนแล้วไม่ฟังมันจะเจอ นะผมถ้าอยากเจอก็อ้าวได้นะครับ นะลูกค้าบอกนะผม มาแล้วครับพี่มาแล้วสวัสดีครับ Cat Next Gen แหมในฟาร์ม22กำลังเล่น336นะผมโคตรดีเลยนะครับแม่โอ้ทำไมมัน กระตุกอย่างนี้วะเนี่ย เร่งเครื่องหน่อยดิ อ๋อไม่มีเสียงปั๊มเลยอ่ะ โอ้โหได้อะไรเนี่ยคุณผู้ชมอะไรเขียวๆวะเนี่ย มันอย่างบั๊กเลยเนี่ย ดันก็ไม่ได้นะฟาร์ม22เอ้ยฟาร์ม25เอ้ยเกม Construction ดันได้นะครับ โอ้โห320นะผมคันนี้ คือหมุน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  โอ้เลี้ยวยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับเดิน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  สุดซ่าครับผม ไอ้มุมมอง GoPro นะผม มุมมอง GoPro จวดครับผมนี่เลย เร็วมากเลยนะครับ อ๋อเร็วมากเร็วมาก โอเคอันนี้มันดินมันตักไม่ได้คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเสกเอานะครับผม เดี๋ยวผมจะเสกดินเอาแล้วกันนะครับผม เสกดินเอาครับเสกดินเอา ชึบอู้หนักเต็มเลยอ่ะโอ้โหดูดิดูดิดูตอนมันลงนะดูตอนมันลงนะชึบโอ้โห หนักมากเลยออกตัวได้ไหมได้นะครับผม สบายสบายครับนะสบายสบายชิวๆกันเลยแล้วกันนะครับผม ไปกันเลยครับโอ้ทางออกอยู่ไหนครับทางออกอยู่ไหนครับ ไปกันเลยครับผม โอเคครับไปกันเลยครับผมไปกันเลย โอ้ยมีมุมมองด้านข้างด้วยว่ะเฮ้ยโอ้โห นี่ครับ ไปครับมาเราต้องแบบ เดี๋ยวเปิดแดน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 หน่อยแล้วกันนะครับผม พ่อหนุ่มแบบวัยรุ่นทำทรงอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม มีใครอีกเยอะ อันนี้รถอะไรครับเนี่ย ตื่นนอนหรือยัง เทเลอร์มาจอดอะไรข้างล่างวะเนี่ย เยอะ แน่นอนแค่มา เยอะเยอะจึ๊บ ฉันนะก่อนก็จึ๊บเจอไปครับผมไปครับ กันทางโดนเลย เยอะเยอะ มาแล้วครับเจ๊มันต้องมีไฟใต้ท้องด้วย ไปครับผมไปครับ ดี เยอะเยอะเดี๋ยวไปเทในป่ากันนะผมเดี๋ยวพาไปเทในป่าพาไปเทในป่า โอ้รถแห่ด นี่ว่า โอ้เบรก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 ไม่อยู่เบรกไม่อยู่ช่วยเบรกผมเบรกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถแห่รถแห่อู้เมื่อกี้รถเขาช่วยผมเบรกอ่ะพี่อุ้ยขอเพลงแห่เลยพี่ขอแห่นาคเลยพี่ อู้เออเออเออโอ้โอ้โอ้เออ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 นี่โอ้ยเพลงมันจัดเลยอ่ะ เจอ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  ตีดีขออนุญาตเต้นแล้วผมตีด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 ีเอาแล้วรถผมไปอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ อยู่ตรงนี้ได้อย่างไร อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ได้ยังไง ไออยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ เจอเจอ เจอ เออโอ้โหดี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  โอ้ดีดีดีโห ไอ้รถแห่ครับผม ไปไหนก็เจอแต่รถแห่นะครับ รถแห่ครับมหกรรมรถแห่ครับผม เจอเจอโอ้ดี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 นี่โอ้โหเขาแห่มันมากเลยอ่ะ เออ แห่มันมากครับผมดีดีดี แห่มันมาก ซอยนี้เปล่าวะ โอ้เบรกไม่อยู่เลยคุณผู้ชมรถเบรกไม่อยู่เลย อุ้ย ซอยไหนวะซอยนี้เปล่าไม่แน่ใจนะผมซอยนี้ซอยขาวนี่หว่า ทางขาวนี่หว่าถนนขาวมันไปไหนได้ถนนขาวมันไปถึงไหนวะเฮ้ยบ้านใครวะเนี่ย บ้านใครวะเนี่ย โอ้พี่เอ้ย พี่ถึงบอกผมว่าไม่ให้มากลางคืนใช่ไหมลูกพี่ ไปได้ปะเนี่ยทำไมต้นไม้มันดูเป็น ไม้คาบ <laughs> ทำไมมันดูเป็นเม็ดพิกเซลจังวะเนี่ย อ๋อ ซอยนี้ใช่ปะ อ๋อโอเคเดี๋ยวผมถอยเข้าตรงนี้แล้วกันนะครับผู้ชม อ๋อเพราะว่าลูกค้าเขาสั่งมานะครับว่า ห้ามไปกลางคืนนะครับผม เข้าไปถอยครับผมเฮ้ยทำไมไม่ล็อกลูกล่ะ เอ้า ทำไมไม่ล็อกลูกวะ โอเค ล็อกเรียบร้อยนะครับผม ล็อกเรียบร้อยล็อกเรียบร้อย ฉันจะระวังรถ ถอยเลยครับ ถอยเลยครับผมเดี๋ยวยาวมาครับพี่ยาวมาโอ้เร็วกันไปพี่ แต่เบียดมาได้อยู่นะพี่เบียดมาได้อยู่ ผมว่าพี่ไปชิดฝั่งนู้นดีกว่าพี่ รถอย่าเพิ่งมาตอนนี้แล้วรถนะ โอเคเดี๋ยวเราถอยกันเลยนะครับอู้เบรกยากมากเลยอ่ะ รถหนักนะครับผมรถหนัก สมจริงมากนะครับ เบรกไม่ได้เลยนะผมถอยไปเลยถอยเลย ปกติเวลาเบรกมันจะจืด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 เลยนะแต่นี้คือแบบ กดเบรกแล้วยังรถแม่งรถแทบไม่หยุดอ่ะ ความเร็วแบบรถช้ามากเลยอ่ะ หักไปเลย หักไปเลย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  เนี่ยมันจะดันนะมันจะดันล้ออึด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 หักไปเลยหักไปเลย อู้ดันไม่ไปแล้วเหรอได้ไหมดันได้ไหม ดันล้อไปเลยดันล้อไปเลยโอเคตรงเลยตรงเลยตรงเลยตรงยาวตรงยาว ตรงยาวตรงยาว ตรงยาวนั่นแหละตรงยาว ตรงยาวลูกพี่ตรงยาวโอ้เดี๋ยวตั้งลำใหม่กัน ตรงยาวอู้ยระวังลูกไอ้ระวังไอ้ตัวล็อกลูกขาดนะสะบัดแรงอ่ะ อ๋อถอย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 ยาวครับถอยยาว ถอยยาวครับถอยยาวถอยยาว อ๋อถอยยาวครับ พี่หลอกผมมาเทในป่าหรือเปล่าเดี๋ยวดูพี่ บัดโถเอ้ยมันกี่โมงแล้ววะเนี่ยโอ้บ่ายสอง เขาบอกว่ายิ่งแดดเยอะยิ่งดีไอ้หนู ไปเลย อย่าไปช่วงมืดๆแล้วกัน <laughs> ไปช่วงแดดแรงๆอ่ะแนะนำให้ไปช่วงแดดแรงๆอ่ะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะอู้ทำไมมองไม่เห็นเลยวะ เดี๋ยว อู้ยทำไมมันรกอย่างนี้วะเนี่ย ผมถอยเข้านี่เลยแล้วกันนะ ถอยเสียบเข้านี่เลยแล้วกันนะแต่มันติดถนนไงมันไม่ใช่แบบป่าแบบลึกอะไรขนาดนั้นไง เดี๋ยวถอยตรงพี่ก่อน มันติดถนนไงคุณผู้ชม เวลาจะหมดอะไรครับเนี่ย ถอยไปเลยถอยไปเลย ถอยยาวครับถอยยาวถอยยาวถอยยาว ไหลยาวครับไหลยาวไหลยาว เฮ้ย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  เฮ้ย เห็นเหมือนผมไหม เฮ้ย ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยเฮ้ย เอาไอ้ลุง
Ja ci nie przeszkadzam, jak ty coś robisz.
ไอ้บักฮาเนี่ยแบบ <laughs> ไม่ใช่ไอ้ลุงมึงมันเมาอะไรตรงนี้นะลุงไอ้เชี่ยจริงจ้าจ้าเจ้า ไอ้ลุงมาเมาอะไรตรงนี้น่ะโอ้คนเขาจะมาเทดินเนี่ยลุงเอ้ย โอ้ดูอย่างมืดเลยคุณผู้ชม คนเขาจะมาเทดินนะลุงมาเมาอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
Proszę się nie odzywać, ja ci...
ครับ ลุงอ้าวเหยียบลุงแม่งเลย อ๋อโอ้ยมันสุดแมปแล้วว่ะคุณผู้ชม <laughs> สุดแมปแล้วนะ ไอ้ลุงเอ้ยลุงมาเมาอะไรตรงนี้เนี่ยลุงผมว่ามันถอยเลี้ยวผมว่ามันถอยไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแคบนะครับเดี๋ยวผมลองถอยเข้าตรงนี้ดูนะ เบรกยากมาก ค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็ มีแบบว่า มีรั้วเลยมันมีรั้วแล้วโอ้มันกระตุกชิบหายเลย เฮ้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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 แปลว่าได้นะครับผม โอ้ดูแม่งยังมืดอ่ะ เห็นแค่หัว ถอยได้ปะเนี่ย แล้วผมต้องเดินลงรถบ่อยๆเนี่ยโอ้มันไม่ใช่เรื่องดีนะเนี่ยเฮ้ยได้อยู่นะได้อีกอยู่นะ ถอยอีกได้อยู่นะ เอา อึบเอ้ย เอ้ย โอ้โห มาเทลึกซะเหลือเกิน โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอา มาเทแม่งอย่างลึกเลยเนี่ยโอ้โหดำ อ๋อ มาเทอย่างลึกเลยคุณผู้ชม ดำไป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  แป๊บ เอาทำไมหัวมันไม่อันนี้วะ เอาหัวทำไมไม่ดำอ่ะหัว เอาหัวมันไม่ดำล่ะหัว ไอ้แม่ตัวแม่เนี่ยทำไมไม่ดำล่ะ ฮะ อ๋อนี่ไง เราทำไมไม่ดำอ่ะ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้ก็ เอามาเทในป่านะค่อนข้างยี่ลึกเลยเจอลุง ที่ไหนไม่รู้มันนอนแอ้งแม้งอยู่เลยเนี่ย เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ไอ้ ลุง
Proszę się nie odzywać, ja ci nie przeszkadzam.
โอ้ดีนะผมไม่ถอยเหยียบอ่ะเมื่อกี้นะ สวัสดีครับผมโอ้โหน่ากลัวชิบหายเลย